ข่าวที่ออกไปตรงนี้มันยังไงบ้างครับผมคือจริงๆอย่างที่คุณนัดได้ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวันที่เธันวาคมนะครับว่าเป็นการยุติความสัมพันธ์กันแล้วก็เป็นจริงตามนั้นครับ,รบที่จริงตอนนั้นมีการพูดคุยกันยังไงบ้างค, <c oughs> คืออย่างนี้เออพี่ต้องขออนุญาตในการพูดคุยวันนี้เพราะว่าจริงๆไม่ได้อยากเป็นการตั้งโต๊ะแถลงข่าวหรือใดๆนะครับเพราะว่าวันนี้พี่มีคิวมารายการของคุยแซบอยู่แล้ว นะครับซึ่งเป็นการคุยกันหลายครั้งแล้วนะครับเราก็เลยมองว่ามันมันมีเรื่องที่หลายคนยังเข้าใจผิดนะครับจากความคลาดเคลื่อนของเวลาแล้วกันจนสิ่งที่มันเจอณตัวนี้คือหนึ่งพี่ก็บอกว่าณนะวันนี้คือทางพี่กับคุณนัทมิเรยเนี่ยเราได้ยุติความสัมพันธ์การฉันสามีภรรยาแล้วนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งที่หลายคนหรือในโซเชียลยังตั้งคําถามว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้พี่เคยบอกว่าไม่ได้เลิกกันและพี่ก็ปฏิเสธว่าพี่ไม่ได้มีมือที่3ม ที่นั้นโกหกนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นส่งผลกระทบต่อครอบครัวนะครับแล้วก็ต่อสิ่งที่รอบข้างต่างๆมันจะเป็นครอบครัวหรือคนข้างๆต่างๆทั้งหมดนะครับอย่างเรื่องที่บอกว่าตอนนั้นยังไม่ได้เลิกกันก็แล้วมีการอองบอกว่ามัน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 เป็นไม่ได้เป็นตามข่าวนะอะไรอย่างเงี้ยพี่น่าจะช่นจพีอันอิจฉางหญ่หายคืออย่างนี้ครับข่าวครั้งแรกเนี่ยที่ลงกันก็คือวันที่1ตุลาคมนะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยวันที่1ตุลาคมเนี่ย พี่ใช้ชีวิตในครอบครัวตามปกติก็คือทานข้าวที่บ้านอย่างทานข้าวกับคุณนัทอยู่ในตอนเช้าแล้วก็คุณแม่ก็ยังออกไปซื้อกับข้าวเข้าบ้านใช่ไหมครับแล้วพี่ก็ออกไปทํางานก็ประชุมนะครับซึ่งคราวนี้พอในช่วงบ่ายเนี่ยก็มีผู้ช่วยเนี่ยวิ่งขึ้นมาแล้วบอกว่าพี่ตอนนี้ข่าวเต็มทุกฟีดเลยว่าพี่จะมีข่าวว่าอะไรนะนักร้องยุค90กับพระเอกดังยุค90้าสอแววเตียงหัก เลิกลากันนอกใจนะครับแล้วก็แยกย้ายกันอยู่แล้วนะครับซึ่งตอนนั้นพี่ก็บอกผู้ช่วยว่ามันไม่ใช่พี่แล้วเพราะเราเจอข่าวแบบนี้ค่อนข้างบ่อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างต่างก็จะถูกโยงยุคเก้าสใช่ไหมครับพี่ก็เลยบอกว่าก็ไม่ใช่เราอาจจะไม่ต้องตอบก็ได้มั้งนะครับแต่ผู้ช่วยก็บอกว่ามันก็ค่อนข้างชัดว่าเป็นพี่นะนะครับออตอนนั้นก็มีนักข่าวหลายสำนักโทรมานะครับพี่ก็บอกว่าจริงๆพี่ไม่ได้อยากพูดอะไรเพราะว่าณเวลานั้นชีวิตพี่ปกปติมากนะครับยังไม่ได้มี เรื่องอะไรที่ทะเลาะกันก็เลยทางมีทางคุณแจ็คกอรีนจากช่องไทยรัฐซึ่งตอนนั้นออฟฟิศอยู่ใ,ใกล้กันอยู่ตรงรัชดาก็เลยบอกเท่างั้นก็ขอคุยแบบแค่สั้นๆละกันนะครับก็คุยตามความเป็นจริงเลย <c ười> <c ười> น้องก็ถามพี่ก็บอกว่ามันไม่ใช่พี่หรือเปล่าเพราะว่าพี่ก็ยังอออยู่บ้านปกติกลับบ้านไปก็ยังเจอกันปกติในเย็นนี้นะครับก็ตอบไปตามนั้นทุกอย่าง <c ười> ทุกประการแหลังจาอนั้นก็เดี๋ยวขอสำคัญนิดนึงแบบอาจจะมีการแบบ คือวันนั้นมันไม่ได้มีการทะเลาะกันไงมันไม่ได้มีการทะเลาะกันใช่ไหมบก็คุยกันปกติแล้วพอกลับบ้านไปคืนวันที่1ก็เลยก็เลยยกปูถามคุณนะัทเพราะว่าคุณนัทยังไม่กลับบ้านใช่ไหมครับอยู่ทางบ้านญาติอยู่นะครับซึ่งมันมันก็ดึกแล้วพี่ก็เลยบอกท่างเดี๋ยวพวี้เราคุยกันก็ได้นะครับซึ่งตอนเช้าวันที่2 <c oughs> ก็ยังไปทํางานอยู่นะครับแล้วพี่ก็โทรหาคุณนัทตอนเที่ยงนะครับว่าเออก็คุยงานวางแผนในครอบครัวอยู่ใช่ไหมครับว่าเราต้องทําอะไรอย่างไรบ้าง แล้วก็เลยถามคุณนัทว่าได้เห็นข่าวเมื่อวานไหมที่ลงกันเต็มฟีดไปหมดเลยคุณนัทก็บอกเห็นแล้วแต่เดี๋ยวขอไปแต่งตัวก่อนนะเพราะกําลังจะเตรียมตัวไปถ่ายงานต่างจังหวัดผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวขอคุณนัทบ้างโทรมานะเพราะว่าเราต้องเจอกับกับนักข่าวใช่ไหมก็เลยไปเข้าเข้าเาข้าฉากถ่ายถ่ายงานในตอนนั้นแล้วก็รอสายคุณนัทโทรไปครั้งหนึ่งสองครั้งคุณนัทอาจจะติดตุละอยู่ยังไม่ได้โทรกลับ ทีมงานก็เลยโพสต์ภาพเล่าเหตุการณ์ณเวลานั้นตามนั้นว่าก็คุยแล้วแต่คุณนั้นก็บอกเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเท่ากับซึ่งณเวลานั้นนึกข่าวบอกว่าเลิกกันนอกใจและแยกกันอยู่แล้วพี่ก็ตอบตามความเป็นจริงนั้นนะครับแต่หลังจากนั้น <c oughs> มีการมีข้อความทางโซเชียลซึ่งหลายคนก็ตีความว่าเอ๊ะทำไมมันมีความไม่เหมือนกันซึ่งพี่ก็บอกกับทีมงานว่าก็อาจจะเป็นปกติของพี่นัทเขาอยู่แล้วที่แบบเขาก็จะโพสต์เรื่องราวต่างๆมันอาจจะไม่ใช่หรือเปล่า ก็ยังคิดอยู่แต่ก็พยายามที่จะลายถามคุณนะัทซึ่งคุณนัทก็เลยบอกว่าออขอเวลาสักสักพักหนึ่งกาอยู่ต่างจังหวัดกำลังทายางงานอยู่จริงมีช่วงเวลาที่พี่หนักโผต,ต่างๆครับครับมีประเด็นกันอยู่ห,หรือเปล่าไม่ที่มีประเด็น <c oughs> ก็คือไม่ได้เคยไม่ได้เคยมีการทะเลาะเบาแวงกันหรือไม่ได้เคยมีการนั่งคุยว่าวันนี้ฉันไม่พอใจเรื่องนั้นวันนี้ฉันได้ยินแบบนี้มาไม่เคยมีการคุยเรื่องนั้นแต่ในครอบครัวเนี่ยมันจะมีเรื่องของความที่แบบ เราเข้าใจกันเพราะพี่เข้าใจว่าเราโตกันมาในระดับแบบก็มีอายุกัน,กนเต็มที่แล้วในการเข้าใจชีวิตฉันก็ต่างฝ่ายต่างเข้าใจในการทํางานของแต่ละฝ่ายมากกว่าแต่ไม่ได้มีการทะเลาะกันแล้ววันนั้นพี่บอกว่าไม่มีไม่ได้ทะเาลาะกันอันนั้นไม่มีแต่หลังจากที่เราได้คุยกันวันที่2วันนั้นขอเวลาพี่ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่แล้วตอนนี้ข่าวเนี่ยมีมาก,อก่อนก่อนเรื่องเราที่จะเกิดขึ้นในบ้านพี่ก็เลยบอกเช่นนั้นพี่ยังไม่ขอคุยกับใครทั้งสิ้น พี่ขอคุยเรื่องเราให้ชัดเจนบอ่อนเพราะตอนนั้นก็ต้องบอกพี่ตอบตามทไลายซึ่งในนี้นพี่มองว่าพี่ตอบตามความจริงแต่หลายคนบอกว่าเอ๊ะวันนั้นทําไมเราก็โกพี่ก็บอกว่าเขาไม่ได้โกหกกาะพี่พูดไปตามแต่ถ้าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็มีการพูดคุยจนวันที่5ตุลาก็มีการพูดคุยกันทางโทรศัพท์ในระดับหนึ่งใช่ไหมครับจนวันที่ประมาณวันที่9ตุลามั้งเราก็เลยนั่งคุยกันที่บ้านอย่างจริงจังก็เลยเป็นการยุติความสัมพันธ์ แสดงว่าทัวันนี้การตัดสินใจทั้วันนี้การเป็นข่าวไม่ได้มีผลมาใช่ไหมครับการเป็นข่าวไม่ได้มีผลทาให้เกิดดูที่ความรับผิดบางอาชีอันนี้พี่ตอบไม่ได้เลยพี่ตอบไม่ได้เลยแต่ว่าในวันนั้นที่คุยกันเนี่ยพี่ก็เลยคุยกันในเหตุผลในระหว่างคนสองคนในครอบครัวนะพี่ก็ถามคุณนัทว่าคุณนัดบอกคุณนัทคิดมาดีแล้วในระยะหนึ่งเราก็บอกว่าหลังๆเป้าหมายในชีวิตเรามีความแตกต่างกันไลฟ์สไตล์เราก็แตกต่างกัน แล้วก็เราอย่างน้อยๆเราแยกย้ายกันตอนนี้เรายุติกันตอนนี้คือนชีวิตให้กันตอนนี้เนี่ยเรายัางสามารถ <c oughs> เป็นเพื่อนเรายัางสามารถพบเจอกันได้เรายัางมีความรู้สึกดีๆที่เรามีกันอยู่นะครับ <c oughs> ดีกว่าที่มันจะมีไปถึงขนาดที่มันจะหักล้างกันมากกว่าน,นี้แล้วพี่เคยถามคุณนัดว่าคุณนัดถ้าอย่างนั้นถามหน่อยว่าที่มีข่าวลงณเวลานี้เนี่ยแล้วคนตีความคนลงข่าวกันเนี่ยมวีว่าผมมีมือที่สา <c oughs> คุณนัทมีอะไรไหมคิดในใจหรือเปล่า <c oughs> คุณนัทก็บอกอกับพี่ว่าไม่มีเป็นเรื่องของคนสองคนเท่านั้นไม่เกี่ยวข้องกับคนที่สามพี่ก็เลยบอกถ้างนั้นมันเป็นเรื่องใหญ่ไงเราคงจะต้องคุยกับนักข่าวคงจะมีคนถามเ,เราจะตอบอย่างไรใช่ไหมครับ <c oughs> คุณนัทก็บอกเราก็ตอบตามความเป็นจริงนี่แหละว่าเรายุติความสัมพันธ์ด้วยเรื่องของคนสองคนเท่านั้นไม่เกี่ยวข้องกับคนที่สามซึ่งอันนี้พี่ตอบตามสิ่งที่เรา คุยกันตกลงกันภายในทั้งหมดครับพี่อั้มครับก่อนที่เราจะมิิความสัมพันธ์ตอนนั้นนะไม่มีสัญญาเลยว่ามันจะต้องมีถึงวันที่จะต้องแยกกันอยู่ไหมครับก่อนที่จะมาคุยเรื่ว่าต้องหยุดคือในครอบครัวเนี่ยมันจะมีสัญญาณขนาดนั้นแต่มันก็จะมีความสัญญาณแบบเช่นครอบครัวเนี่ยฉันน้อยใจบ้างฉันแบบอะไรบ้างคือเป็นเป็นอย่างนี้ตามครอบครัวมาโดยตลอดฉันคิดแบบนี้เธอไม่ทําแบบนั้นมันเป็นแบบนี้มาโดยตลอด มันเป็นเรื่องปกติของคนในครอบครัวแล้วกันการง้อกอนก็มีกันมาหลาังจากก็ก็ <c oughs> มีครับอย่างเช่นบางช่วงเราเจอเรื่องราวที่เราไม่เข้าใจกันอ่ะก็งอ้อก็คุยกันครั้งหนึ่งปรับได้บ้างปรับได้บ้างนิดหน่อยก็เกิดขึ้นใหม่มันเป็นเรื่องแบบนี้เสมอซึ่งคนในครอบครัวพี่ก็ต้องบอกว่าเราไม่ได้บอกว่าเราดีในทุกเรื่องอข้อเสียมากมายก็มีผิดพลาดหลายครั้งก็มีในฐานะความเป็นครอบครัวนะแต่เรื่องราวเนี้ยพี่ต้องบอกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากในหัวข้อนี้พี่ก็ต้องพูดในหัวข้อนี้ครับ อย่างระหว่างทางที่วัแตั้งแต่ตุลาจนถึงธันวาได้มีการง้อกันไหมครับหรือว่ามีปรับกันอะไรนี้ไหมครับดังเบอกว่าง้อกันอยู่มั้งคือการที่เราจะนั่งคุยกันเรื่องนี้ได้เนี่ยใน15ปีเราไม่เคยคุยกันเรื่องนี้แบบจริงจังฉะนั้นการที่เราคุยกันเรื่องนี้เราก็มองว่ามันมันก็คงมีความสะสมขึ้นมาใช่ไหมครับซึ่งคุณนัทก็บอกว่าครอบครัวระหว่างเรามันก็มีความพยายามกันทั้งคู่และที่เราจะพยายามให้ช่องว่างระหว่าง ครอบครัวเราม,มันลดน้อยลงแต่เราก็มองว่ามันก็มีทั้งทุกข์และสุขนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามปรับกันมาก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ว่าทะเลาะกันสาวัน4ีวันแล้วปรับแล้วไม่ไ,มได้มันจูนกันมาตลอดพี่ก็ต้องบอกว่าในความเป็นจริงที่เราเห็นนะครับภาพต่างที่ที่เรามีความสุขที่มีมันก็มีทุกข์ร่วมกันเราพยายามปรับต่างๆต,ตลอดเราอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงซึ่งอันเนี้ยพี่กําลังบอกว่าไม่ใช่ว่าเอ๊ะเราไม่ไม่ไม่คุยกัน ก็พยายามคุยกันแต่ก็ต้องบอกว่าในช่วงระยะเวลาระหว่างที่รอเนี่ยก็มีการสอบถามจากเพื่อนที่สนิทหรือแม้แต่ทั้งจากพระอาจารย์ที่เรานับถือทั้งคู่เนี่ยท่านก็บอกว่าได้คุยกันแล้วมันเป็นเรื่องที่มันสะสมของคู่ที่มันมีมาอย่างค่อนข้างยาวนานครับในหลังจากในเดือนวันที่เพี่นัห้ทศน์สง่าที่อ้ํามีสงสัยตรงไหนในคําตอบจากี่านอาจารย์ไหมครับ ไม่ได้สงสัยเพราะเราก็เข้าใจเพราะว่า15ปีเนะี่ยต้องบอกว่าคนเป็นครอบครัวจริงๆบางเรื่องมันละเอียดอ่อนจริงๆที่ต้องบอกแบบนี้บางคนเราบอกว่าเราเข้าใจครอบครัวเขาจริงๆเราจะไม่สามารถเข้าใจได้หรอกแต่เราเป็นควรพบเจอในสิ่งนั้นแล้วพี่ก็ต้องบอกว่าพี่เน้นย้ำเสมอนะเราข้อผิดพลาดก็มีเยอะแยะพี่ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยทำดีแล้วทําไมมันถึงเป็นแบบนี้ข้อผิดพลาดก็มีเรายอมรับในสิ่งนั้นแต่สิ่งที่พี่กําลังบอกว่าไม่ว่าจะเป็นก <c oughs> ่อนเกิดเหตุขึ้น หลังวันที่พี่ตกลงพี่พูดตามไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นจริงๆจะยืนยันตรงไหนซึ่งเราก็มองว่าณวันนี้การยุติความสัมพันธ์กันเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราต่างปรารถนาหรอกแต่มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นกันมาแล้วอยากให้เคารพในสิ่งนี้จริงๆเพราะว่าความรู้สึกที่เรามีต่อกันเราดูแลกันมาเรามีทุกมันก็มีสูขมันมีสูขมันก็มีการแก้ไขกันมาอยากขอ อยากทาให้สิ่งนี้มันกระทบกระเทือนกันเลยคือพี่กาลังหมายถึงว่าคอมเมนต์ต่งตางๆของคนภายนอกเข้าใจได้ว่าทุกคนเนี่ยต่างมีความชอบความไม่ชอบทุกคนต่างมีเหตุผลคอมเมนต์ได้มีความคิดเห็นได้แต่คอมเมนต์นั้นอย่าทําลายซึ่งความสัมพันธ์อย่าทําลายซึ่งคนรอบข้างอย่าทําลายซึ่งความเห็นต่างกันเลยเพราะรายละเอียดมันเยอะเกินกว่าที่เราจะเข้าใจกันจากภายนอกจริงๆ แสดงว่าตั้งแต่หลังวันที่9ธันวาคมก็ยังไม่ได้คุยกับพี่นัดเลยแต่ที่พี่นัดให้สัมภาษณ์ยังไม่ได้คุยกับคุณนัดเป็นเป็นเป็นการส่วนตัวครับแต่ก็มีได้คุยกับงานกับทางผู้ช่วยบ้างอย่างครสัมภาษณ์ของพี่นัดหลายคนจะติดใจอยู่สองาครับอันแรกก็คือเรื่องบุคคลที่3ซึ่งนันตอบว่ามันอยู่เหนือการควบคุมมันเลยทําให้ทุกคนตีความไปว่ามันจะต้องมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่าครับคือเอาของพี่เลยนะพี่ไม่ได้มีบุคคลที่สาม พี่ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับบุคคลที่3าที่เป็นเชิงชู้สาวไม่มีนะครับแล้วก็ในสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นที่พี่คุยกับคุณนัทตอบเนี่ยน,นะเราไม่คุยกันเราไม่ได้คุยกันถึงเรื่องนี้เลยและพี่เคยถามไม่มีประเด็นในหัวข้อนี้แต่คราวนี้ในสิ่งที่คุณนัทตอบในวันนั้นเนี่ยพี่ก็ต้องตอบว่าพี่ไม่ได้ยินด้วยตัวเองแต่ความเข้าใจอาจจะเป็นไปได้ว่าหลังจากที่เราแยกย้ายกันแล้วหลังจากวันที่13ตุลาคมที่พี่ย้ายออกจากบ้านแล้ว คุณนัทก็อาจจะไม่รู้ว่าพี่จะไปเจอใครจะไปยังไงแบบไหนหรือเปล่ามันนอกเหนือการควบคุมอาจจะเป็นไปได้เพราะพี่เองก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าหลังจากที่เราไม่ได้คุยกับคุณนัทแล้วความเคลื่อนไหวในชีวิตของคุณนัทจะเป็นอย่างไรพี่ก็ตอบไม่ได้เช่นกันอและอย่างอ,อีกอันนึงเรื่องการทําลูกหลายคนมองว่าไม่ได้จดทะเบียนกันแต่ทำไมถึงท,ทำลูกได้พี่ท <c oughs> ี่ต้องบอกแบบนี้ว่าจริงเนี่ยมันค่อนข้างนานมากเลยนะพี่เนะี่ยจำไม่ได้เลยว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรแต่ว่าวันนี้ เรารับรู้เรารับทราบแล้วเรายอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้วในการที่มันมีต้องจดทะเบียนแล้วก็ในการทําเพราะฉะนั้นพี่ก็ได้บอกกับทางผู้ช่วยหรือทีมงานที่เกี่ยวข้องว่าถ้ามีเหตุใดที่พี่จะสามารถรับผิดชอบแก้ไขแล้วก็สามารถรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นได้ว่าเราไม่รู้จริงๆเราจําไม่ได้จริงๆเพราะมันค่อนข้างนานแล้วพี่ก็ได้บอกทีมงานว่าขอรายละเอียดให้พี่หน่อยว่าพี่ต้องทอําองไรเพราะหลายคนบอกว่านอกจากเรื่องมือที่สามพี่แหลคนเลงแล้ว การไม่มีลูกมันเลยทาให้ต้องมาถึงวันนี้คือ <c oughs> จริงๆการมีลูกเนี่ยมันเป็นกันมันเป็นเป้าหมายของครอบครัวนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเราก็มีเป้าหมายร่วมกันว่าเราอยากจะมีน้องนะครับเราอยากจะมีลูกเพื่อเป็นเป็นการสร้างครอบครัวแต่การที่มีไม่ได้พี่ก็ต้องบอกว่าเราเข้าใจกันทั้งคู่เข้าใจถึงการมีและไม่มีพี่จะบอกคำนี้ถ้าบางคนจะมองว่ามันเป็นความต้องการ ของใครคนหนึ่งหรือเปล่าพี่มองว่าเราเรา,เรามีความสุขในเป้าหมายนั้นร่วมกันมาแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีประเด็นต่างๆอันนี้พี่ก็ตอบว่าพี่ตอบได้ในฐานะที่พี่รู้เท่านั้น,นรครับอย่างเจนนี้ครับตอบโดนโยงเข้ามาจริงๆถูกโยงหมดไปทุกที่นะครับทุกอย่างซึ่งเจนนี่ก็ต้องบอกว่าพี่เนี่ยสนิทกับเจนนี่มามานานมากแล้วตั้งแต่เด็กๆ เป็นเหมือนกับเพื่อนผู้ชายนะเอาง่ายง่ายนั้นเจนนี่ก็จะมีความแบบเป็นเพื่อนผู้ชายนิดหนึ่งซึ่งในช่วงที่มีข่าวออกมาเราต้องทํางานด้วยกันทางรายการเราก็มีต้องเดินทางในการไปทํางานไปการทํําทาบุญซึ่งมีแค่ครั้งเดียวแล้วก็เป็นเป็นการไปแบบเพื่อนซึ่งก็ไปกันกลุ่มหลายคนมากๆครับเราได้คุยกับเจนนี่ไหมครับผมตอนข่าวข้างๆที่จะโผล่แรงจริงๆไม่ได้คุยกับเจนนี่เลยนะครับก็วันนั้นแค่เจอกันที่รายการเลาวบอกว่าข่าวลงไม้แล้ว ซึ่งมันก็เป็นอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่เขาก็มีเรื่องของความปลอดบังด้วยก็ได้แต่เราก็บอกว่าถ้าเกิดมีโอกาสวันนึงเราก็พูดว่ามันไม่มีอะไรเพราะมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆวันเสาร์ก็ได้เจอกับพี่เซนดด้วยใช่วันเสาร์ก็ต้องมีมีถ่ายรายการด้วยกันกสิบห้าปีมาสัมภาษณ์ตรงนี้น้าคิดว่ายังไงคกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจนมันมีวันนี้เออ ก็ต้องบอกว่าเราก็เสียใจนะครับเราเสียใจเราไม่ไม่ได้คาดหวังเราไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้แต่เมื่อมันเกิดขึ้นจากทุกเหตุผลก็ตามนะครับซึ่งในวันนีเ้เราได้พูดคุยกันด้วยความตกลงและเข้าใจแล้วก็เราก็มองว่าเรามีเป้าหมายต่อครอบครัวของเราอย่างไรใช่ไหมครับอ,อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นหรอกนะครับที่ก็เลยมองว่าณนะวันนี้สิ่งที่มโอกาสก,กูด อยากพูดแค่วันนี้เท่านั้นแล้วก็ไม่อยากจะพูดอีกเพราะมันเป็นเรื่องที่เราไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นแต่บางเรื่องเป็นมีพอยต์เป็นมีประเด็นที่มันส่งผลต่อ,อ,อคนรับข้างวันนี้ที่พูดไปในสิ่งที่พี่พูดแต่คนจะเข้าใจแบบไหนพี่ถือว่าพี่ได้ทําในสิ่งที่พี่ได้ได้ทําแล้วข้อมนต์ต่างๆนะครับที่เราได้อ่า,านตอนเมื่อเช้า,ามาต่อไปตำรวจใซเมอร์คือต้องบอกแบบนี้ว่าเราอยู่ในวงการบันเทิงนะพี่เข้าใจว่า เราเป็นทั้งคนสาธารณะแต่ว่าในส่วนหนึ่งของครอบครัวเนี่ยมันก็มีขอบเขตของมันเ mm hmm. ช่นกันจะพูดถึงพี่อย่างไรพี่เข้าใจจะคอมเมนต์อย่างไรพี่ก็คอยอ่านแล้วก็แล้วก็ฟังอย่างเดียวไม่ได้สนใจ mm hmm. แต่คราวนี้อะไรที่มันเกินขอบเขตมันกระทบถึงครอบครัวพี่ก็มองพี่ก็ต้องลุกขึ้นมาทําอะไรบางอย่าง mm hmm. เพื่อความถูกต้องเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าวันนี้ข่า <c> ว <oughs> ต่างๆที่มีตาฝี ไม่ว่าจะเป็นบอกวพี่แอมอย่างนั้นพี่แอมอย่าง,งนี้พี่แอมมีคนนนคนนี้เป็นเขาเล่าว่าฉันได้ยินมาว่าฉันคิดว่าฉันฉันคิดเอาเองว่าต้องใช่แน่ๆพี่ถามคําถามเดียวแล้วถ้ามันไม่ใช่แบบนั้นนะคุณจะรับผิดชอบต่อสิ่งที่คุณกระทาอย่างไรคุณจะรับผิดชอบต่อความคิดเห็นคุณอย่างไรนอกจากไม่เป็นไรฉันก็แค่ไม่ไม่สนใจฉันไม่ใช่แอคเคาท์ฉันนี่หน้าตาฉันก็ไม่โชว์แต่คนรอบข้างล่ะเราต้องการความถูกต้องใช่ไหมเราต่อสู้ความถูกต้อง,งคนอื่น แล้วเราใช้วิธีที่มันถูกต้องหรือเปล่าฉันพี่ก็เลยบอกว่าวันนี้ถ้า <c oughs> หลังจากวันนี้พี่พูดไปแล้วเนี่ยคือก่อนนั้นพี่เข้าใจถ้าคนจะคอมเมนต์หรืออะไรกันก็ตามนะครับในในความที่อาจจะเอาใจช่วยหรือยังได้ข้อมูลไม่ครบแต่วันที่พี่ไปปรึกษาพี่ก็ปรึกษาว่าพี่ไม่ได้เป็นการไปฟ้องร้องหรือแจ้งความอะไรพี่ปรึกษาขอบเขตที่เราสามารถทําได้ตามมนุษย์ประชชนทั่วไปก่อนว่าเราสามารถทําอะไรได้อะไรผิด อะไรถูกซึ่งถ้าหลังจากวันนี้พี่พูดไปแล้วถ้ายังมีคอมเมนต์ใดๆที่ยังมองว่าฉันไม่คิดถูกฉันเนี่ยคิดถูกแน่นอนเอาคอมเมนต์เอาข้อมูลหล,ลักฐานเหล่านั้นมาคุยต่อหน้าพี่บนการตรวจสอบที่ถูกต้องถ้าไม่เป็นตามนั้นถ้าเป็นผลกระทบต่อคนรอบข้างถ้าไม่จริงทุกคนก็ต้องมีผลกระทบของตัวเองเช่นกันถามว่าน้อยใจไหม ไม่ได้น้อยใจครับไม่ได้น้อยใจก็เข้าใจใน,ในเรื่องราวต่างๆแต่ก็บอกว่าม,มันเกิดขึ้นได้นะสิ่งต่างๆที่พี่ต้องทําก็คือหนึ่งพอเมื่อแยกย้ายกันเรามีหน้าที่ในการรักษาความสึกที่ดีต่อกันเอาไว้ซึ่งสิ่งนี้มันมีคุณค่ามากกว่าอย่างอื่นเราไม่อยากว่าวันนี้คอมเมนต์พูดกันเข้าข้างแบบนั้นทุกคนนี้และจะทําให้สองคนสองคนเกิดความสึกว่าแบบเอ๊ะฉันไม่ดีต่อกันอันนี้พี่ไม่เอาพี่ไม่อยากได้สิ่งนั้นในวันที่แยกย้ายกันตอ,อบทับ ได้เจอหน้ากันแล้วก็พูดขอโทษเรื่องที่ผ่านมาอะไรกัน <c oughs> วันที่เจอนันก็มีครับเราก็ได้บอกเราก็ได้บอกมีการเขียนบอกวันที่พี่จะออกจากบ้านพี่ก็เขียนบอกว่าอะไรเป็นอย่างไรเรากาา็ขอบคุณแล้วก็ขอโทษในสิ่งต่งตางๆที่เป็นมาขอบคุณในทุกความรู้สึกขอโทษในสิ่งต่างๆที่เป็นอาจจะไม่ได้ดังใจไม่ได้เป็นอย่างนั้นขอโทษในความผิดพลาดอะไรต่างๆก็ตามที่เราทําในฐานะผู้ครองที่อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่มันควรจะเป็น เราก็ขอโทษใน,ในทุกๆเรื่องหมายหมาความว่าเขียนโน้ตเอาไว้ใช่ครับใช่ก็คือไม,ไม่ได้เจอไม่ได้เจอไม่ได้เจอ<า> <ๆๆ S 1> ม่ได้เจอเพราะว่าหลังจากที่คุยกันเสร็จ <ๆ S 2> ก็เลยบอกคุณนัทว่าผมขอเวลาเ,เก็บครอบของสัก3ามสีวันนะครับคุณนัทก็เลยน่าจะอยู่บ้านญาตินงเพื่อให้ผมได้มีหน้าที่มีเวลาในการเก็บของประมาณ พี่ย่างคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ช็อกเพราะว่าดีก็แบบทาดขาวถึงมาถามว่าเป็นเรื่องที่ตกใจไหมก็ครึ่งหนึ่งก็ครึ่งหนึ่งเพราะว่าการที่อยู่เลยในครอบครัวเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเรื่องเราระหว่างครอบครัวเป็นอย่างไรแต่แค่ดิเซกเอสทำไมสื่อถึงเรื่องเราภายนอกมันเกิดขึ้นก่อนภายในบ้านแล้วเราเกิดขึ้นเราตามเราเรื่องเรามันเกิดขึ้นตามหลังสื่ง นี่คือนี่คือพอยพี่จเปนคือถ้าสมมติว่าเรามีประเด็นพอยคุยกันเราคุยกันเสร็จจบเสร็จปุ๊บทะเลาะอะไรกันก็ตามและ <c oughs> มันค่อยคนข้างนอกค่อยดูอันเนี้ยเราก็เข้าใจได้แต่พอควเนี้ยไม่ว่ามันจะเกิดจากอะไรก็ตามพี่ว่มันยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นไปแล้วแต่แค่ในฐนานะกี่ถ้าถามว่าช็อกไม <c oughs> เรา,เาก็ก็เรียกว,ว่าไม่ทันคาดคิดละกันในสิ่งที่ที่เกิดขึ้นแับอื่ในนี้คือต<ม>้องใช้เวลายยวาแล้วค่อยได้เจอกัน มันจริงๆมันก็ไม่ต้องเยียวหยาเพราะจริงจริงก็ตอนที่คุยกันมันก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่มันเป็นการการการทะเลาะบบาแวงหรือบาดหมางกันนะคนนั้นก็ยังอวยพรอยู่ใช่ไหมครับว่าเอาพี่อ้อมบิ๊บโชคดีนะอวยพรมีทุกครั้งเราก็ขอบคุณนะมันเป็นทอตกลงสําหรับคนที่มันมีชีวิตครอบครัวมันมากันอย่างระยะหนึ่งแล้วมันโตพอกันที่ันมันผ่านเรื่องเรามาแล้วผ่านการเป็นครอบครัวกัน าการพยายามการมีลูกจนถึงวันหนึ่งคือพอไม่มีลูกเป็นเ,เป็นลูกของเราเองเป็นโซ่ทองท้องใจเนี่ยมันก็เลยมีเป้าหมายในการเติบโตใชีชุดที่มันต่างกันพี่มองว่าแบบหรือมันเรียกว่าจุดตพี่ไม่อยากใช้คําสรุปอะไรใดๆทั้งสิ้นเน่ยเพราะว่ามันสรุปไปเรื่องหนึง่งก็ตีความกันไปเรื่องหนึง่งแต่เอาเป็นว่าอยากให้นึกถึงใจของ ทั้งสองคนนะครับทั้งพี่นัดเองก็าตามทั้งเราเองก็าตามมันเป็นความมันเป็นความหวงังความตั้งใจเราที่ทุกคนก็อยากมีครอบครัวที่มันสมบูรณ์มันได้ตามนั้นแต่ความเป็นจริงมันอาจจะมีหลายๆเรื่องตามนั้นและส่วนเรื่องที่พี่บอกว่าที่ทุกคนพยายามบอกว่าพี่นอกใจพี่มีกันอย่างนี้พี่บอกเคยสัมภัษณ์หลายครั้งแล้วอะไรที่พี่เป็นพี่ทําพี่ยอมรับแต่พี่เคยบอกไปแล้วว่า เราเคยผิดพลาดไม่ใช่ไม่เคยแต่ณนะวันนี้มันเมื่อมันไม่ใช่ที่ตอว่าไม่ใช่ก็อยากให้เคารพไม่ต้องเคารพพี่ก็ได้ขอให้เคารพคนรอบข้างพี่หน่อยขอให้เคารพคนที่เขาไ,ไ,ไม่เกี่ยวข้างไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้สักหน่อยนะครับค,คือต้องบอกว่าแกเป็นกดหลายยนนะแกเป็นโลกประจําตัวพี่ไม่ได้บอกว่ามันมาจากเรื่องนี้นะมไม่ได้บอกว่ามาจากเรื่องนี้ แต่แกเป็นโรคประจําตัวอยู่แล้วซึ่งถ้าเขาพักผ่อนไม่ดีเขาทานไม่ดีมันก็เป็นได้มันอาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ไม่ได้บอกว่าเกิดจากแค่เรื่องราวตรงนี้แต่สิ่งที่พี่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าวันที่พี่ไปปรึกษาทางออกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนเนี่ยเราก็ถามว่าเอ๊ะจริงๆขอบเขตในการใช้สื่อทุกคนเนี่ยเราอยู่ที่ไหนกันบ้างเราทําอะไรได้บ้างเราในฐานะสื่อในฐานะศิลปินในฐานะคนทั่วไป อะไรผิดอะไรถูกบ้างเราไปขอคำคาอยู่ค,ค,คนนี้เพื่ออะไรพราะเราก็มองว่าเราก็มีคนรบข้างคุณแม่เราอย่างเนี้ยถ้าวันหนึ่งพี่พาคุณแม่ไปออกกำลังกายพาไปเดินสวนอยู่มีคนก็มาคอมเมนต์บอกแม่หน้าเหมือนหน้าหน้าเหมือนนี่เราก็เอ๊ะมันคนละเรื่องกันอยากให้แยกแยะครับพี่คน่อครับพี่อ้าไม่ทราบเลยครับทราบมาตลอกเลยครับพี่หน้ามีก้อนหนึ่ล้วทราบกับสารจัดการทำเป็นยังไงบ้างครับกับอาการที่เราอยู่ด้วยกันครับอืม คือทราบราบมาตลอดมันอาจจะเรียกเป็นโรคประจํา,ยาตัวแบบหนึ่งก็ได้ซึ่งต้องบอกว่าเราก็พยายามดูแลกันมาคุณนัทก็พยายามดูแลทั้งควบคุมอาหารออกกําลังกายในแบบของคุณนัทมาซึ่งพี่ก็มองว่ามันมีการพยายามที่จะดูแลและรักษาหลากหลายรูปแบบประมาณนั้นครับหลักใจี้ไป คือความรักเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งสวยงามนะที่พี่บอกเสมอแต่รักมันก็มีทั้งทุกข์และสุขถ้าเรามีความรักเราต้องยอม,ยอมรับสิ่งนี้ให้ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่พี่ได้บอกไปเมื่อสักครู่ว่ามันเกิดขึ้นจากการคุยกันและนะครับสิ่งที่พี่คุยกันตกลงกันด้วยความสัมพันธ์ด้วยวาจาเนี่ยมันเป็นแบบนี้ฉะนั้นการตีความใดๆก็ตามที่มันจะทําให้ความรักหรือสิ่งที่ที่พี่มีมาเนี่ยมันมันเกิดผลกระทบอย่าทําเลย ถ้าจะรักคุณนัดเองผมคิดว่าก็อย่าทําถ้าจะรักหรือเอาใจช่วยในสิ่งที่เราเป็นก็อย่าทําเพราะแต่ละคนมันมีเหตุผลของตัวเองนะครับซึ่งวันนี้พี่ได้พูดตรงๆสิ่งที่พี่เชิญนะักข่าวทุกท่านมาวันนี้เพราะพี่บอกว่าถามคำถ,ถามพี่ได้ทุกคาไม่มีคําถามไหนที่พี่ไม่ตอบแต่ว่าพี่พร้อมตอบในทุกเรื่องตอนนี้มีสิ่งต้องรับผิดชอบร่วมกันมันก็มีมันก็ยังต้องมีแหละครับราะจริงครอบครัวมันมันมีกันมาหลายปีแล้วฉันมันไม่ใช่แบบเอ๊ะวันนี้ฉัน เลิกแยกย้ายกันแล้วก็จบแค่นั้นมันก็ยังมีหน้าที่ที่เราก็ต้องคอยจัดการบางเรื่องอยู่ประมาณนั้นมีครับก็มีโอกาสคุยกันก็เจอกันผมคิดว่าก็เราก็ทักทายถามสารทุกสุขดีซึ่งเพื่อนคุณนัทก็ยังเป็นเพื่อนผมอยู่คนที่เราอยู่ในสังคมก็ยังเป็นเพื่อนรอบข้างกันอยู่ครับ ไห้รู้สึกยังไงกับเข้าใจแล้วก็อย่างที่พี่บอกว่าถ้าจะติดเตียนอะไรติดเตียนพี่ได้ไม่มีปัญหาที่เข้าใจแล้วก็เรื่องของคู่เองเราเป็นผู้ชายเราก็ต้องยอมรับในสิ่งนั้นว่าเราคือผู้รับผิดชอบเราคือผู้นําครอบครัวเนี่ยถ้าเรารักษาไม่ได้มันก็คือเรานั่นแหละถ้ามันไม่สามารถทําให้มันสมบูรณ์ได้เราก็คงต้องเป็นผู้นําในการรู้สึกสิ่งนั้นแต่อย่างที่พี่บอกว่าใวันนี้พี่พูดตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นขอพื้นที่นะครับให้กับคนรอบข้าง ที่เป็นรอบข้างไม่ใช่เป็นครอบครัวพี่ครอบครัวคุณนัทบ้างทางวางแผนชีวิตที่ผ่านมาอาจจะใช้สองคนตอบจากวันนี้มันจะเป็นเงินแค่หนึ่งคนหรือเปล่าค่ะมันจะต้องยังไงต่อไปที่ทำตัวเองก็จริงๆแล้วคุณนัทก็มีครอบครัวที่คุณนัทต้องต้องดูแลนะครอบครัวใหญ่พี่ก็มีครอบครัวที่ต้องดูแลในวันนี้เราก็มองว่ามันก็ตอบก็ต่างดูแลครอบครัวของตัวเองใช่ไหมครับมีโอกาส ก็วันหนึ่งก็อาจจะนัดทานข้าวเจอกันได้บ้างถ้ามันไม่ได้มีถ้าวันนี้ที่อยากให้มันจบนะครับพูดแล้วก็คือขอให้มันเข้าใจกันตามนี้เพราะจริงๆต้องบอกว่าคาว่าเรื่องราวของครอบครัวสองคนเนี่ยอยากให้มันกระเทือนจนถึงกลายเป็นเรื่องปัญหาอืดเลยครับพี่จะเรียกว่ามุฟออนไม่ได้เหรอเพราะจริงๆมันก็คือมันก็ใช้ชีวิตตามปกติแหละก็แค่มุฟออกมาจากบ้านใช่ไหมครับก็ อยู่คุณแม่คุณแม่ก็ไปไปมามาบ้างเราก็อยู่ตามชีวิตปกติตามที่เราทํางานประมาณนั้นครับมันเคยแบบไหมครพี่อัม้มตบค่ะคาว่ามันเคยมันก็ต้องเคยแหละครับมันมันมีความรู้สึกกันอยู่แล้วซึ่งพี่เชื่อว่าคุณนัทเองก็เป็นครับนักจุัาพิอั้ยังรักที่ไันยังรักครับยังรักอยู่ก็ต้องบอกว่าใน15ปีเราก็ยังรักเรายังระลึกถึงกันเรายังมีความปรารถนาดีต่อกันในในทุกๆเรื่องครับ <c oughs> คืออย่างที่พี่บอกว่าถ้าก,ก่อนนี้นไม่เป็นไรอย่างเรายังไม่ได้คุยไม่ได้คุยเราเข้าใจนะครับแต่หลังจากนี้ขอเถอะนะครับพี่พูดชัดเจนแล้วพี่บอกชัดเจนแล้วแล้วก็อย่าทําอะไรที่มันเกินเลยเกินขอบเขตเลยถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะฉันคิดถูกสิ่งที่ฉันเป็นมันใช่แน่ๆเอาหลักฐานนั้นมาคุยกับพี่บนกระบวนการตรวจสอบที่ถูกต้อง ยังไม่ได้มีครับก็ต้องดูผลกระทบก่อนนะครับว่าคุณแม่หรือคุณรอบข้างเป็นอย่างไรถ้าคือจริงๆไม่ได้บอกว่าทุกอย่างจะต้องฟ้องแต่ถ้ามันเกินเลยเกินเกิดขอบเขตมากๆจริงๆพี่ก็ต้องบอกว่าถ้ายัางไงเราก็ต้องมีกระบวนการที่มันถูกต้องเราจะแค่คิดเองเออเองไม่ได้ถูกไหมครับถ้าการตรวจสอบหลักฐานมันถูกต้องโดยสองฝั่งแล้วอ่ะมันก็ต้องยอมรับในสิ่งนั้นเพราะมันเป็นหรือเปล่า ครับขอบคุณครับ